ทันทีที่สุทัศนะเอ่ยเรียกกลางฝูงชน
น้องหญิงอัจจิมุขขี จงออกมาจากชฎาของพี่
นางอัจจิมุขขีซึ่งซ่อนอยู่ในชฎา ได้ยินเสียงพี่ชาย ก็เรียกฝนลูกกบให้ตกลงมาสามครั้ง ก่อนจะโผล่ออกมา กระโดดลงมายืนบนฝ่ามือของสุทัศนะ แล้วนางก็หยดพิษลงมาสามหยด ก่อนจะกลับเข้าไปซ่อนในชฎาตามเดิม สุทัศนะยืนถือหยาดพิษนั้นไว้ แล้วประกาศเสียงกึกก้องว่า
แคว้นนี้อาจพินาศได้
เสียงของเขาดังกระหึ่มไปไกลทั่วกรุงพาราณสี พระราชาทรงตกพระทัย ตรัสถามทันทีว่า
พินาศเพราะเหตุใด
สุทัศนะทูลว่า
พิษนี้ร้ายแรงยิ่งนัก อาตมาไม่กล้าหยดลงที่ใดเลย
พระราชาจึงรับสั่งว่า
ถ้าเช่นนั้น หยดลงแผ่นดินเถิด
สุทัศนะรีบทูลห้าม
ถ้าหยดลงดิน หญ้า ต้นไม้ และสมุนไพร จะเหี่ยวแห้งสิ้นหมด
พระราชาตรัสต่อ
ถ้าอย่างนั้นขว้างขึ้นฟ้า
สุทัศนะส่ายหน้า
ถ้าขว้างขึ้นฟ้า ฝนจะไม่ตกถึง7 ปี บ้านเมืองจะแล้งตาย
พระราชาจึงตรัสอีก
ถ้าเช่นนั้น หยดลงน้ำ
สุทัศนะทูลด้วยเสียงหนักแน่น
ถ้าหยดลงน้ำ ปลา เต่า และสัตว์น้ำจะตายหมดสิ้น
พระราชาทรงวิตก ตรัสว่า
เช่นนั้นจงช่วยหาอุบาย อย่าให้แผ่นดินเราฉิบหายเลย
สุทัศนะจึงขอให้ขุดบ่อสามบ่อเรียงกัน บ่อแรกใส่ยาธรรมดา บ่อที่สองใส่โคมัย บ่อที่สามใส่ยาทิพย์ เมื่อหยดพิษลงบ่อแรก ไฟและควันก็ลุกโชน ลามไปบ่อที่สอง ต่อไปบ่อที่สาม จนยาทิพย์ไหม้หมดสิ้น แล้วไฟจึงดับลง อาลัมพายยืนอยู่ใกล้บ่อ ควันพิษลอยกระทบกาย ผิวหนังเขาเริ่มด่าง กลายเป็นโรคเรื้อนต่อหน้าทุกคน เขาตกใจกลัวสุดขีด ตะโกนลั่นสามครั้งว่า
ข้าจะปล่อยนาคราช
ทันใดนั้น พระภูริทัตก็ออกจากกระโปรงแก้ว แปลงกายเป็นนาคราชผู้สง่างาม